เจริญธรรมค่ะน้องฟ้า
เจริญธรรมค่ะพี่สาย
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสามชั้นนะคะ ค่ะ
ค่ะเป็นสวนสามชั้นนะคะ เป็นสวนที่ปลูกผัก ถึงแม้ว่าน้ำท่วมก็ยังปลูกได้นะคะ มีอะไร มีผักอะไรบ้างคะน้องฟ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอมแบ่งนะคะ ที่เราปลูกไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระหล่ำหัวนะคะกระหล่ำหัวขาวค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นที่เด็กนักเรียนกำลังตักดินขึ้นมา ไว้บนอันนี้นะคะกระบะเพื่อจะปลูกผักค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักกาดเขียวนะคะ มีประมาณสองสามแปลงค่ะ แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ครัว
ใช่ค่ะ
แล้วปลูกอย่างงี้นี่คือเราเก็บริดเป็นแบบว่าเอาถอนไปทานเลย หรือว่าเราค่อยริด ริดเป็นใบ ๆ อะคะ
โละเป็นแปลงไปเลย เพราะว่า
อ๋อ ยกแปลงเลยเหรอคะ?
ในครัวนี่ก็คือวันหนึ่งก็
หนึ่งแปลง
สองถุงอย่างเงี้ย ก็หนึ่งแปลงน่าจะพอครึ่งแปลง
อ๋อค่ะ แล้วใช้เวลาในการปลูกเนี่ยประมาณกี่เดือนอะคะ?
ถ้ามันต้นใหญ่ อ่า อันนี้เริ่มปลูกตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ตุลาค่ะ
ยี่สิบหก ตุลา อันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้
ใช่
ได้ทานแล้วเหรอ?
ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่ถึงเดือนด้วยเนาะ
อันนี้ก็
อืม
ตอนนั้น ยี่สิบหก ตุลา
ค่ะ
อันนี้เลยมาอีกอาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้ปลูกเพราะว่าน้ำมันเท่านี้ตอนปลูกต้นหอมผักชี
อีกอาทิตย์หนึ่ง
แต่ว่าพอลดลงโต๊ะ
ค่ะ
มันก็เกือบอาทิตย์หนึ่งก็ได้ปลูก
อืม ค่ะ
ทิ้งช่วงกันเป็นรุ่นๆ
แล้วตอนที่ปลูกเนี่ย คือเราไม่ต้องไปลงดินแล้วใช่ไหม เราถือว่าเป็นการปลูกผักบน
บนโต๊ะ
เอ่อ บนโต๊ะเลยเนาะคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ ไม่ได้ลงดินค่ะ บนโต๊ะที่ ที่เราเตรียมดินไว้แล้ว ก็คือน้ำท่วมนี่มันจะแบบ
อืมค่ะ
มันจะเป็นดินแน่น อ่า ก็มาพรวนไว้ พรวนแปลง พรวนแล้วก็ปลูก ปลูก ปลูกรอ มีเป็นรุ่นๆไปนั่นอย่างที่เราทำไว้ คือน้ำลดแล้วเราจะพรวนเป็นรูปแบบนั้น
อืม แล้วตรง
แล้วก็เพาะกล้าไว้
อันนี้นี่คือเราจะต้อง อันนี้แค่บังแดดเฉย ๆ ใช่ไหมคะ หรือว่าเราต้องกันแมลงอะไรด้วยไหมคะ?
อันนี้มีกางมุ้งสามโลงกันแมลงได้บ้าง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ได้ตัวที่ เอ่อ มันมีพื้นที่ที่มันผ่านไม่ได้กันได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็กันฝนค่ะ
อืม
กันแดด แดดนี่ก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าพลาสติก พลาสติกกรองแสง แสงที่พลาสติกนี้สร้างเพื่อ เอ่อ กรองแสงที่เหมาะสมกับการปลูกพืช
ค่ะ
พืชใบ เขาผ่านการทดลองมาแล้ว
อืม
วิทยาศาสตร์
แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชาวชุมชนนี่รับประทานผักตรงนี้เนี่ย คือเพียงพอกับการรับประทานไหมคะ กับการปลูกแบบเนี้ยค่ะ?
ก็ระดับหนึ่งพี่ เพียงพอ
อืม ยังพออยู่บ้าง
ถ้าไม่ไม่ใช่เพียงพอ
ก็คือเวลา
ถ้า อ่ะ
หนึ่ง กินครั้งหนึ่งนี่ก็คือยกแปลง คือทั้งแถวเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็วันละ
อ๋อแล้วจะทำทันเหรอ
สองสอบ
หรือว่ามันจะต้องทำ พอลงเสร็จปุ๊บก็ทำไปเรื่อย
เป็นรุ่นๆ
ๆหมุนเวียนกันไป
ใช่กำลังเพาะกล้าไว้อีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่เลย รอตาก เขี่ยๆตากสักหน่อยก็ปลูกได้แล้ว
ค่ะ อันนี้ตรงนี้มีเป็นกล้าอะไรบ้างอะคะ?
ตรงนี้ก็คือ เอ่อ หยอดหัวไชเท้าเข้างาน เตรียมงาน เข้างาน เอ่อ ตลาดระยะไว้
อันนี้ด้านนี้ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ทั้งหมด
อ๋ออันนี้คือต้นอะไรคะ?
ต้นหัวไชเท้าพี่หยอด
อ๋อนี่คือหัวไชเท้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
หยอดได้
ก็หยอดแล้วก็ขึ้น ก็จะต้องเรียงแปลงไป แล้วมีอุปสรรคปัญหาอะไรกับการปลูกแบบนี้ไหมคะ?
อ๋อ ปลูกยกพื้นนี่ก็ ถ้าอุปสรรคก็ ไม่ ไม่ค่อยมีเท่าไร ก็ที่มีก็คือพวกแมลง
แมลงอย่างเดียว
แมลง
ค่ะ
แมลงที่สังเกตดูมันจะมีเต่าทองมา เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมีสวนนี้สวนเดียวที่ปลูกได้ เหนือน้ำ
อ๋อ ค่ะ
น้ำยังไม่ลงเลยสวนอื่น แต่ก่อนนี้ริมมูลอะพี่เขาจะปลูกแบบฟักทองอะ เต่าทองมันไปกินยอดฟักทอง ตอนนี้มันไม่มีที่แล้ว มันก็เคยได้กิน <chuckles> มันก็ได้กินอันนี้
ก็เลยบินมาที่นี่
อ๋อ เนาะ เออ มันก็พัฒนาของมัน สัตว์เราก็ ก็อยู่ร่วมกันได้
อือฮึ
พอได้
ค่ะ แล้วอันนี้ปลูกอะไรคะ ต้นเล็ก ๆ เนี่ย
อันนี้คือหยอดหอมไว้รุ่นนั้น
อ๋อ หยอดหอม
กินเสร็จแล้วก็รุ่นนี้กินต่อ
อ๋อ ก็แสดงว่าเราจะต้องมีการคำนวณก่อนว่า
ใช่ ประมาณนี้
เราจะปลูกอาหารยังไงให้ได้ทันกินรุ่นต่อรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่พี่
อืม แล้ว
ถ้า ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทัน อย่างเงี้ย เราก็ เออ ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ไปเอาแบบที่สวนอื่นก็มี ก็คือพวกผักอายุยืนน่ะ ที่สวนไม้พลังบางไพร อะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
มีพวกผักเลี้ยงผักอะไรก็มาใช้ รอ รอกว่าพวกนี้จะโตอะ
แล้วตรงบริเวณด้านนู้นล่ะคะ
ส่วนใหญ่
ที่เตรียมมีค้างเนี่ยไว้ปลูกอะไรคะ?
อ๋อ ที่มีค้างนะคะ ก็คือหลังจากน้ำลดนี่ก็ระดมกันมา เพราะว่าเด็กเขาเปิดเทอมวันที่ สอง
อือฮึ
ก็มา แล้วก็มาขุดแปลง แต่ก่อนมันก็ไม่ได้ขนาดนี้ มันก็ ตรงนี้ก็ขุดแล้วก็เตรียมปลูก
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือน้ำท่วมนี่คือน้ำท่วมหมดเลยใช่ไหมคะ?
หอมหัวใหญ่ น้ำท่วมถึงตรงนี้เลยค่ะพี่
อ๋อ ตรงไหนคะ อ๋อตรงเส้นนี้หรือเปล่า
เนี่ย
ตรงที่เป็นรอยเนี้ยเปล่าคะ
ใช่แล้ว ๆถึงนี่เลย
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
โอ้ถ้าเกิดว่าช่วงน้ำท่วมนี่คือเราได้แต่เพาะกล้าอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ช่วงน้ำท่วมนี้ก็คือ
หรือว่ากล้าก็ไม่ได้เพาะด้วย
เอ่อ มันต้องมีระยะเวลาที่ พอให้มันเหมาะสมสมดุลน้ำลงแล้วจะปลูก
แล้วถึงจะลงปลูกได้อืม
ใช่ เพราะ เพราะบางส่วนนาน ๆ แบบว่ามันจะมีที่ขอ เขาน้ำท่วมมา เขาก็จะมีช่วงเวลาประมาณนี้มันจะลงแล้ว
ค่ะ
เขาก็เริ่มเพาะ สิบห้า วันก็ได้มาปลูก
อืม อ๋อ ประมาณ สิบห้า วันก็ได้ปลูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
อือฮึ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีได้เด็ก ๆ มา
อ๋อ
ร่วมช่วยกันเนี่ย
เด็ก ๆ ก็ช่วง เอ่อ ช่วง เอ่อ เปิดเทอมน้ำก็ยังมีอยู่ท่วม
ค่ะ
ก็มีบ้าง แต่ว่าเรามาระดมมาช่วยกันทั้งโรงเรียนเลย ก็สนุกสนาน
ค่ะ แล้วตอนที่มาช่วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเด็ก ๆ ให้ช่วยทำอะไรบ้างอะคะ?
อ๋อ เด็ก ๆ เขาก็ขุดแปลง ถากหญ้า เก็บของ เคลียร์ของน้ำท่วม
อืม
ช่วยกันหมด ไปร่วม ๆ กันสารพัด อันไหนที่มันพอจะจัดสรรก็ช่วย เรียกให้เขาช่วยได้
วันนี้ วันนี้น้อง ๆ มาทำอะไรกันนะคะลูก หือ มาทำอะไรกันนะคะ?
เออทำอะไรเนี่ย
มาเตรียมแปลงค่ะ
เตรียมแปลง อ๋อ เตรียมแปลง อันนี้เขาเรียกว่าแปลงอะไรอะคะ? ที่กำลังทำอยู่เนี่ย
โต๊ะเต็มโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะปลูกผักค่ะ
เป็นโต๊ะอ๋อ อันนี้กันน้ำด้วยใช่ไหม คือหมายถึงว่าไม่ให้น้ำจะได้ไม่ท่วมหรือเปล่า?
เออตามจริงมันก็ท่วมนิดหน่อย
เออ มันก็ท่วมอย่างเงี้ย
อืม แล้ววิธีการเตรียมแปลงพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย
อืมถามถามถามน้องเขา
อาถามคนนี้เหรอ อ้าว เป็นยังไงอ่ะ
น้องเขาชำนาญเนี่ย
ก็ก็ตอนนั้นเราก็จะแบบเอาเป็นผ้าเนี่ยค่ะ มารองไว้ก่อน แล้วก็เอาพวกลวดเอาหนวดกุ้งมารัดให้มันชิดกับขอบก่อน
อือฮึ
แล้วก็เอาดินใส่แปลงแบบนั้นเลยค่ะ
ก็เอาดินมาใส่แปลงแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเกลี่ยให้มันเสมอ
อืม เพราะ แล้วแค่เตรียมแปลงหรือว่าเราต้องปลูกด้วยคะ
ตอนนี้ผักยังไม่ค่อยพร้อมปลูกเท่าไหร่
อ๋อ ก็คือเราก็เตรียมแปลงรอไว้ก่อน
แล้วก็เตรียมแปลงรอ
อืม ใช้เวลานานไหมคะเนี่ย เวลาเตรียมแปลงแบบนี้
ก็ <laughs> ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อืม ก็ดูตามเวลาเนาะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะยาก แล้วมันมีความแข็งแรงประมาณแค่ไหนอะ แข็งแรงไหม
ก็ ก็ก็รองรับน้ำหนักผักได้อะค่ะ <laughs> รองรับน้ำหนักดิน
อื ม
ดินพวกดินพวกปุ๋ยที่เราใส่ได้อะ
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตื่นแต่เช้าละกบเขียดแซวแซวล้างหน้าสีแขวแบกบักจกลงนา มีสวนหน่อยหน่อยเก็บผักเต็มกะตาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมี หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าว ในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์ เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดี ความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน
วันนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน มีทั้งเด็กเล็ก เด็กโต เพื่อที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรม ทั้งการเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปลูกผัก และการเตรียมแปลงพื้นที่สวนสามชั้น เป็นการฝึกให้น้องๆ ได้เรียนรู้การพึ่งตนเอง ในด้านอาหาร การปลูกอยู่ปลูกกิน และการที่จะแบ่งปันผลผลิตที่ตนได้ร่วมแรงร่วมใจ เพื่อที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นต่อไป
วันนี้นะคะก็พานักเรียนมาเคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะคะมาเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะว่าไปทำเป็นแปลงปลูกกะหล่ำปลีบรอกโคลีและผักผักต่างๆนะคะผักพืชพืชพืชใบนะคะ ทีนี้วันนี้ทำอะไรอย่างที่เราเห็นนะคือ เคลียร์ต้นไม้อะไรต่างๆที่มันล้มในแปลงนะคะแล้วก็เคลียร์หญ้าด้วย เสร็จแล้วก็ต้นไม้ที่มันตายแล้วก็เอามาไว้ข้างๆขอบขอบแปลง เพื่อที่ว่าจะทำเป็นเป็นกองเพอไม้เล็กๆ ก็เรียกว่าบรรยากาศวันนี้ก็เคลียร์แปลงให้เรามองไปทางด้านโน้นนะคะก็เกือบเสร็จนะคะเหลือเฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะคะ
นักเรียนได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง การปลูกพืชผักแบบทฤษฎีฟูกุโอกะคือไม่ต้องไปขุดดินไม่ต้องไปไถดิน เราเอาประโยชน์จากน้ำท่วมแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้เอาประโยชน์จากอินทรีย์วัตถุทั้งหมด ทุกทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์วัตถุอยู่ที่แปลงผักเราจะต้องเอามาให้เป็นประโยชน์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดหนึ่งก็คือบอกว่า เจ้าของโปรเจกต์นี่จะต้องสามารถเอาประโยชน์จากอินทรีย์วัตถุที่อยู่ตามสวนได้เอามาเป็นประโยชน์เอามาเป็นปุ๋ยได้ เขาเรียกว่าเกิดประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเป็นตัวชี้วัด ของความพอเพียงครับ วันนี้ก็ เด็กนักเรียนก็ เรียนไปด้วยความสนุกสนาน ได้รับประโยชน์จากพืชตระกูลถั่วว่าพืชพืชตระกูลถั่วมันมีแร่ธาตุอะไรบ้างการหมักดินการปรับดินต่างๆเหล่านี้นะต่อไปเราก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราในโอกาสต่อไปฮะ
แล้วก็สภาวะวันนี้รู้สึก แล้วก็มีความยินดีมากค่ะลูก แล้วก็ประทับใจเด็กๆ คือเด็กๆทำงานทั้งทั้งที่เด็กก็ล้านะ ผู้ใหญ่ก็ล้า เพราะว่าเราลากยาวมา ตั้งแต่งานเจแล้วก็มาน้ำท่วมแล้วก็นี้ลูกค่ะ ก็ยินดีว่าเด็กๆเนี่ยถ้าผู้ใหญ่เรานะลูก พาทำเอาใจใส่เขานิดนึง ถามสุขทุกข์สุขดิบเขาเออหนูเป็นไงบ้างลูกสบายไม่สบายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเด็กๆเขามีมีกำลังใจเหมือนกับมีมีพลังที่จะทำงานนะลูกค่ะบางทีคนป่วยนะน้ำมูกไหลเป็นหวัดอะไรนี่ก็ยังมากับเพื่อนบอกว่าหนูก็เอองั้นก็ไม่เป็นไรลูกหนูก็ทำเท่าที่ทำได้
วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม ขนฟางพร้อมเด็กๆก็มีสภาวะ ก็มีความยินดีทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับเด็กเนาะ
มาทำงานวันนี้ก็ รู้สึก แดดร้อนดีครับ ก็ประทับใจทุกๆคนครับที่แบบ มาช่วยกันเคลียร์สวนให้มันแบบดูดีขึ้น
วันนี้
ก็โอเคค่ะ ได้ทำงานกับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ได้ได้เห็นความสามัคคีค่ะ
หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าวในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดีความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน
บรรยากาศในภาคบ่ายนี้นะคะ เป็นบรรยากาศของน้องสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ มาร่วมกันทำ ห้า สอ กระสอบ และการผูกกระสอบ ก่อนที่เราจะนำกระสอบมาใส่ข้าว เพื่อที่จะเตรียมสีต่อไป
บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะคึกคักดี นักเรียนมาร่วมด้วยช่วยกันที่ฐานงานตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ ตรงนี้ที่งานที่มอบให้ นักเรียนวันนี้ก็คือเป็นงานที่เป็นการเตรียมเตรียม เอ่อรับซื้อข้าวนะซื้อแล้วตอนนี้เรากำลังซื้อแล้ว แต่ตอนนี้เราอบอยู่ที่โรงอบนะคะ เดี๋ยวอีกสักพรุ่งนี้หรือปรืนนี้ข้าวก็จะเข้ามา พอข้าวเข้ามาเราก็จะต้องเอากระสอบเนี่ยไปใส่ข้าว อ่าเพื่อเพื่อเอาข้าวจัดเก็บเข้าเข้าที่เข้าโกดังอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นที่ให้นักเรียนทำก็คือ เอ่อเตรียมกระสอบ นะเตรียมกระสอบซึ่งก็จะ มีทั้งล้างใช่ไหมอ่าให้นักเรียนสมสิกขาบ้านราชเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ล้าง พอล้างพอตากแห้งเสร็จแล้ว เราก็จะไปเช็คเอ่อความ เรียบร้อยของมันน่ะนะว่ามันพร้อมใช้งานไหมถ้าอันไหนที่มันไม่พร้อมใช้งานเรามีการซ่อมแซม นะคะก็ต้องซ่อมแซมนะอย่างบางอันมัน มันเชือกมันหลุดไปอย่างเงี้ยก็ให้นักเรียนมาช่วยใส่เชือกนะคะนั่นนะคะมาช่วยร้อยเชือกก็เชือกเนี่ยจะเป็นที่มัดก้นของมันนะ เพื่อให้ข้าวมันไม่ร่วงอ่ะนะคะแล้วก็เวลาเราจะเอาไปสีเราก็ ดึงเชือก อ่าเราต้องมีวิธีผูกใช่ค่ะผูกผูกที่เรียกว่า เอ่อหลุดง่ายๆนะคะเวลาคนที่เขาเอาเอาไปสีอ่ะ เอาข้าวไปเทเขาก็ใช้เชือกกระตุกแป๊บเดียวมันก็หลุดเลยอย่างเงี้ยนะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ให้อาก็สอนเทคนิคนะคะวิธีการผูกทีนึงอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ทำงานวันนี้ก็สนุกนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานสบายๆอะค่ะ มันไม่ได้ไปทำเกษตรเพราะว่าปกติหนูก็ได้ทำเกษตรอะไรอย่างนี้ค่ะพอได้มาทำงานอย่างนี้ได้อยู่กับเพื่อนก็สนุกดีค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับบรรยากาศในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องฟ้า
ก็รู้สึกประทับใจทุกคนเลยนะคะ ที่มาได้มาร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็เห็นถึงความเสียสละของทุกคนนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ